รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมสนับสนุนโดยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ คนไทยหัวใจเกษตรค่ะ เช้าวันอังคาร 3 ตุลาคม 2566 ปุ๊กสมาพรชูกิจ และทีมงาน Farm Channel มาแล้วค่ะ รายงานตัวยามสายนะคะ 10:30 น.โดยประมาณกับเรื่องราวดีๆ มากมายทีเดียวค่ะในแวดวงเกษตรนะคะ และในช่วงแรกค่ะ พาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจในแวดวงเกษตรกันก่อน ติดตามได้ในช่วงนี้เลยค่ะ หนึ่งในมาตรการพัฒนาแหล่งน้ำเพื่อเกษตรกรและประชาชนคือ การรักษามาตรฐานคุณภาพน้ำในอ่างเก็บน้ำให้สะอาด ปลอดภัย ส่งตรงสู่ผู้ใช้สำหรับอุปโภคและบริโภค และกิจกรรมต่างๆ กรมชลประทานให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการคุณภาพน้ำในอ่างเก็บน้ำอย่างยั่งยืน
ครับงานวิจัยชิ้นนี้นะครับเป็นงานวิจัยได้รับทุนนะฮะจากสำนักวิจัยเพื่อการเกษตรหรือสวก.นะครับที่ระดมหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนและก็ประชาชนมาวิจัยร่วมกัน นะครับยกตัวอย่างจากกรมพัฒนาที่ดินนะครับกรมชลประทานแล้วก็เป็นทีมงานจากหลายๆมหาวิทยาลัยนะครับมีทั้งจุฬาลาดกระบังและอื่นๆที่ไม่ได้เอ่ยนามวัตถุประสงค์ก็คือเราจะมาบริหารจัดการน้ำแบบยั่งยืนในอ่างเก็บน้ำกระเสียว นะครับจังหวัดสุพรรณบุรี ที่จะมีการศึกษาสภาพ ก่อนและก็หลังที่มีการพัฒนา นะครับเราจะดูเรื่องคุณภาพน้ำการใช้ประโยชน์ที่ดินการบริหารจัดการน้ำเพื่อให้เกิดประโยชน์สุขต่อประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ลุ่มน้ำกระเสียวแบบยั่งยืนครับส่วนต่างประเทศเนี่ยนะครับเราได้รับการสนับสนุนแล้วก็ข้อมูลทางด้านวิชาการหรือคำปรึกษานะครับจากประเทศออสเตรเลียนะครับ
สวัสดีค่ะดิฉันยินดีมากๆที่พูดคุยกับคุณเกี่ยวกับความสัมพันธ์ทวิภาคีระหว่างประเทศออสเตรเลียและประเทศไทยค่ะ ในระหว่างอาบน้ำค่ะ Australia and Thailand have worked together for many years to improve water security in the region. In 2020, our then Prime Ministers of Australia and Thailand signed a strategic partnership which commits us both to do more together, including deepening our cooperation in water resource management. In 2022, Australia and the Royal Irrigation Department commenced work on the Reservoirs Water Quality Management Project, which aims to improve the quality of water stored in reservoirs across Thailand. Australia's Griffith University and the CSIRO are working closely with Thailand's Royal Irrigation Department and Chulalongkorn University on this project. Firstly, improve water quality in Thailand and more equitable access for water users so that consumers, businesses and farmers will all have access to the water they need to live and prosper.
คือเขื่อนกระเสียวเนี่ยนะครับเป็นเขื่อนดินนะครับที่มีความยาวสันเขื่อน 4,250 เมตร หรือ 4 กิโลเมตร 250 เมตรนะครับ สันเขื่อนกว้าง 8 เมตรนะครับความสูงของตัวเขื่อน 32 เมตร 50 เซนติเมตรนะครับ เก็บกักน้ำได้สูงสุด 299 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ แต่เป็นน้ำใช้การที่ใช้ประโยชน์ได้ 259 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ส่วนอีก 40 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ มันเป็นส่วนที่ใช้ประโยชน์ไม่ได้นะครับแต่เพื่อสร้างความสมดุลของตัวเขื่อนนะครับแล้วก็ไว้เป็นที่เก็บกักตะกอนนะครับจริงๆแล้วกรมชลประทานเนี่ยครับตระหนักรู้ถึงเรื่องนี้นะครับ ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยก็จะบริหารจัดการน้ำในด้านปริมาณน้ำนะครับ ซึ่งช่วงหลังเนี่ยก็จะมาดูคุณภาพน้ำด้วยเพราะว่าน้ำตรงนี้ต้องไปผลิตประปานะครับในอำเภอด่านช้างนะครับและใช้ประโยชน์อื่นๆอีกเยอะนะครับ เพื่อไม่เกิดมลภาวะทางน้ำขึ้นครับคือการตรวจวัดคุณภาพน้ำในเขื่อนเก็บน้ำกระเสียวเนี่ยครับเราจะตรวจกันด้วย 6 ค่าด้วยกันนะครับตรวจเดือนละ1ครั้งค่าต่างๆที่เราตรวจเนี่ยก็คือ ค่า pH นะครับจะต้องอยู่ในช่วงประมาณ 6.5 ถึง 8.5 ค่า pH คือค่าความเป็นกรดเป็นด่างของน้ำนะครับ2คืออุณหภูมิของน้ำในเขื่อนจะต้องไม่เกิน 40 องศาเซลเซียสนะครับ3นะครับค่าการนำไฟฟ้าของน้ำนะครับต้องเกณฑ์ไม่เกิน 2,000 ไมโครโมลต่อเซนติเมตรนะครับ ค่าความเค็มนะครับจะต้องไม่เกิน 1 กรัมต่อลิตรนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือค่าออกซิเจนที่ละลายอยู่ในน้ำนะเกณฑ์จะต้องไม่ต่ำกว่า 2 มิลลิกรัมต่อลิตรนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือ ค่าสารอินทรีย์และอนินทรีย์นะครับที่ปนละลายอยู่ในอ่างเก็บน้ำเนี่ยนะครับจะต้องไม่เกิน 1,300 มิลลิกรัมต่อลิตรนะครับซึ่งที่ผ่านมาที่เราตรวจเนี่ยเราก็ผ่านเกณฑ์มาโดยตลอดนะครับ
ทางนี้กรมชลประทานให้ความสำคัญกับการบริหารจัดการคุณภาพน้ำในอ่างเก็บน้ำประกอบกับความร่วมมือระหว่างกรมชลประทานและออสเตรเลียได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กระบวนการในการเฝ้าระวังคุณภาพน้ำการประเมินปัญหาคุณภาพน้ำด้วยดาวเทียมการจัดการวัชพืชด้วยวิธีทางชีวภาพเป็นต้นรวมถึงการบูรณาการร่วมกันทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐเอกชนประชาชนในพื้นที่ในการอนุรักษ์และรักษาพื้นที่ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อคุณภาพน้ำในอ่างเก็บน้ำให้น้ำมีคุณภาพที่ดีเพื่อประโยชน์สุขของผู้ใช้ประโยชน์จากน้ำได้อย่างยั่งยืน
ใหม่ทีมเคน by MEA นำอนาคตมาถึงตั้งแต่วันนี้ กับบริการออกแบบติดตั้งระบบไฟฟ้า บริการบำรุงรักษาระบบไฟฟ้า บริการติดตั้งโซลาร์เซลล์ บริการติดตั้งเครื่องชาร์จรถไฟฟ้า สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย มืออาชีพ ด้วยพลังงานไฟฟ้าที่ยั่งยืน ถามมืออาชีพ ถามเคน by MEA
วันที่ 21 กันยายน 2566 ที่ผ่านมา ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงพื้นที่ตรวจสอบงานกำจัดวัชพืช และติดตามการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง พร้อมรับฟังปัญหาจากเกษตรกร ณ ประตูระบายน้ำคลองบาง 200 ตำบลบางตะโนด และหมู่ที่ 9 ตำบลธรรมเสน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวว่าปัจจุบันคลองบาง 200 มีสภาพตื้นเขิน ส่งผลให้วัชพืชและผักตบชวาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก เมื่อเข้าสู่ฤดูฝนทำให้เกิดสภาวะน้ำท่วม ในส่วนฤดูแล้งเกิดสภาวะขาดแคลนน้ำจึงมีความจำเป็นต้องบูรณาการร่วมกันหลายภาคส่วนเพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาผักตบชวาและวัชพืชคลองทั้ง 13 จุด สอดคล้องกับนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ที่ต้องบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ นอกจากนี้ได้มีการวางแผนกำจัดวัชพืชในอนาคต โดยใช้เครื่องจักรกำจัดวัชพืชและใช้แรงงานคน ร่วมกันในการเก็บวัชพืชไม่ให้เกิดการสะสมจำนวนมาก ทั้งนี้จากการดำเนินงานปรับปรุงโครงสร้างพื้นฐานทางการเกษตร และการบริหารจัดการน้ำมีเกษตรกรผู้ได้รับผลประโยชน์ 6,350 ครัวเรือน พื้นที่ได้รับผลประโยชน์ 17,500 ไร่ กำจัดผักตบชวาได้ 819.9 ไร่ คิดเป็นจำนวน 65,592 ตัน ความยาว 147 กิโลเมตร นอกจากนี้ในเรื่องของปัญหาแหล่งน้ำและปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้เดินทางมารับฟังปัญหาจากพี่น้องเกษตรกรโดยตรง และพร้อมทำงานอย่างเข้มข้น เพื่อนำไปจัดทำแผนการดำเนินงาน เบื้องต้นได้มอบหมายให้กรมชลประทานดำเนินการศึกษาแนวทางการดำเนินงาน การพัฒนาแหล่งน้ำ และนำเสนอผลให้พิจารณาโดยด่วนต่อไป
สิ่งที่ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตนี้นะครับท่านสสจิ๊กเนี่ยนะครับพร้อมกับพี่บุญยิ่งแล้วก็นายกอบจ ท่านได้ประสานผมมาคือความเดือดร้อนของพี่น้องในเขตหลายตำบลใน ลำธารในคลองบาง200เนี่ยระยะ37กิโลเนี่ยนะครับตั้งแต่ต้นทางคือที่อบต.บ้านม่วงจนถึงอบต.เจดีหักเนี่ย37กิโลเนี่ยมันตื้นเขินแล้วก็ผักตบชวามันเยอะนะครับมันเต็มคลองสิ่งที่ผมสั่งการในวันนี้คือขอให้กรมชลประทานโดยกองเครื่องจักรกลเนี่ยนำเรือสะเทือนน้ำสะบกแล้วก็เรือดูดนะครับที่แบบทันสมัยใหม่ที่เป็นนวัตกรรมตัวใหม่ของกรมชลประทานออกมากำจัดให้เร็วที่สุดผมเข้าใจว่าจะใช้เวลาประมาณสักเดือนเรียบร้อยหมด37กิโลเนี่ยนะครับ หลังจากนั้นนะครับแหล่งน้ำต้นทุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหนองน้ำต่างๆที่ท่านนายกอบต.ท่านนำเสนอวันนี้นะครับในพื้นที่ประมาณ 500-900 ไร่เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีการ ไปสำรวจว่ามันอยู่ในแผนปี 67 หรือเปล่า ถ้าอยู่ในแผนปี 67 เราก็จะเร่ง และก็ยืนยันว่าเราจะนำงบประมาณปี 67 มาในการขุดลอกเพื่อกักเก็บน้ำให้กับพี่น้องชาวอำเภอโพธารามนะครับ
ขอบคุณครับแม่
ต้นก็ทำงานมานานแล้ว ต่อก็เรียนจบแล้วก็มีงานทำแล้ว แม่ว่าเราลองดูบ้านใหม่สักหลัง ดีกว่าเช่าบ้านเขาอยู่อ่ะ ดีไหมลูก
ธนาคารอาคารสงเคราะห์เราใส่ใจความสำคัญของการมีบ้าน เราจึงออกแบบสินเชื่อบ้าน รวมถึงให้คำแนะนำเพื่อตอบโจทย์ทุกความต้องการ ให้ความฝันในการมีบ้านของคนไทยได้กลายเป็นจริง ธนาคารอาคารสงเคราะห์ทำให้คนไทยมีบ้าน
ปิดเทอมนี้น้องๆได้ติดต่อเบสมาครับ อยากจะให้พาไปเที่ยวพิษณุโลก การเดินทางมาที่พิษณุโลกนั้นสะดวกสบายทั้งเครื่องบิน ทางรถยนต์ ทางรถไฟ ใครจะไปทางไหนมาทางไหนก็สะดวกไปหมด สถานที่แรกที่พวกเราได้ไปพักค้างแรมกันคืนนี้ เรามุ่งหน้าไปกันที่แก่งไฮ ใช้เงินเพียงแค่ 2,000 บาทก็มีเรือลากแพของเราไปลอยอยู่กลางน้ำสบายๆทำกิจกรรมอยู่บนแพทำกับข้าวคุยกับเพื่อน เสมือนจัดปาร์ตี้เล็กๆกันแบบส่วนตัวเลยทีเดียว เห็นน็อตผอมๆแบบนี้ดูใส่ใจเรื่องการกินเป็นพิเศษ
มาแล้วครับ อ้าวอันนี้อะไรอ่ะอันนี้ใครทำเนี่ย อะไรไม่ทำไม่ใช่
ไปครับ
ไปเลย
อิ่มแล้วก็ออกแรงไปกระโดดน้ำที่นี่มีเสื้อชูชีพให้ฟรีเพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว หาเกมเล่นสนุกสนุกว่ายน้ำแข่งกันสร้างมิตรภาพในหมู่เพื่อนๆพี่น้องได้ดีทีเดียว น้องๆในกลุ่มบอกมาพิษณุโลกครั้งนี้ต้องครบทั้งปีนเขาลงน้ำลุยป่า พวกเราจึงออกเดินทางจากตัวเมืองพิษณุโลกไปตามเส้นทางมุ่งหน้าสู่เขื่อนแควน้อย เขื่อนแควน้อยเป็นอีกที่หนึ่งที่ได้รับความนิยมมาก วันนี้เราเลือกที่จะทำกิจกรรมในรีสอร์ทและร้านกาแฟริมน้ำเข็กระหว่างทางกลับจากเขื่อนแควน้อย มีกิจกรรมที่หลากหลายให้พวกเราเล่นกันอย่างสนุกสนาน ทั้งแข่งขัน ทั้งผจญภัย สร้างความสามัคคี และการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเป็นอย่างดี หลังจากที่พวกเราได้ปีนป่ายกันอย่างสนุกสนานแล้ว ก็หยิบสกูตเตอร์คันเล็กๆแบบนี้เที่ยวชมความงามของธรรมชาติไป กิจกรรมปิดท้ายยามเย็นเราเลือกที่จะพายเรือคายักล่องแก่ง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมมากๆของจังหวัดพิษณุโลก กิจกรรมสนุกๆท้าทายได้บรรยากาศธรรมชาติแบบนี้ พิษณุโลกคือหนึ่งในทางเลือกที่สะดวกสบาย และใกล้ชิดธรรมชาติที่สุดแห่งหนึ่ง
กิจกรรมท้าทายอีกอย่างหนึ่งของการมาจังหวัดพิษณุโลกคือการปีนเขา ซึ่งภูเขาหินปูนที่นี่มีอายุกว่า 300 ล้านปีที่ชุมชนบ้านมุง ก่อนเริ่มการปีนเขานั้น เราจะได้รับการแนะนำถึงวิธีการเดินเขาและปีนหน้าผาจากเจ้าหน้าที่อุทยาน และพวกเราก็ได้สัมผัสเส้นทางธรรมชาติที่ท้าทายและสูงชัน ถุงมือเป็นอุปกรณ์หนึ่งที่สำคัญมาก ต้องใส่เพื่อจับเชือก สิ่งสำคัญที่สุดในการพิชิตยอดเขาแห่งนี้ คือการที่เราได้แสดงน้ำใจต่อเพื่อนร่วมทาง การช่วยเหลือซึ่งกันและกัน การสู้ต่อความเหนื่อย จนถึงจุดที่เราเรียกว่าเอาชนะใจตัวเอง ปักธงที่ยอดเขาแล้วมองไปรอบๆ อย่างภาคภูมิใจพิษณุโลกของเรา เป็นอีกสถานที่แห่งหนึ่งที่น่าท่องเที่ยวเป็นที่สุด
การแบ่งปันหรือการให้คือวิถีชีวิตและพื้นฐานของสังคมไทยที่มีมาอย่างยาวนาน และยังมีการแบ่งปันที่คนให้ไม่รู้ตัว
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออก
สลากกินแบ่งรัฐบาลทุกใบล้วนเป็นส่วนหนึ่งของการแบ่งปันเพื่อคุณภาพชีวิต เพื่อชุมชน เพื่อสังคม สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
อัปเดตประเด็นข่าวสารที่น่าสนใจไปแล้วนะคะ ในช่วงหน้าไปติดตามบทบาทภารกิจหน้าที่นะคะ ของกรมฝนหลวงและการบินเกษตรกันพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมด้วยกันค่ะ